สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแพ็คคู่ หรือว่าคู่หูมหาประลัย <laughs> kobelco SK 200 รุ่น 10 SM เจอกับ hitachi ZX 200-1 ไม่ นี่ถือว่าน้องใหม่นะครับ SM ส่วน ZX-1 หรือว่า hitachi 200-1 ก็อายุเยอะครับ <laughs> แต่ว่ายังมีความฟาสอยู่ในตัว SM ไอ้หนุ่มซามูไรนะครับ ซามูไรทั้งคู่ แล้วก็ลูกครึ่งนะครับ นี่ไทยญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นอินโดนีเซีย <laughs> ครับ นี่ครับ SM นะ SM ก็ถือว่าลดเฟอร์นิเจอร์ ลดออปชั่นไปบ้างพี่น้อง จะเห็นได้ว่าไม่มีไฟท้าย ส่วน hitachi ZX 200-1 ยังหล่อพี่น้อง ยังหล่อ 10,000 กว่าชั่วโมงยังหล่อครับ เจ้าของดูแลดีมาก <laughs> ของป๋าสิทธิ์ครับ ป๋าสิทธิ์จัดให้ นี่เป็นงานลอกคลอง อ่ะ เข้ามาดูอีกมุมหนึ่งครับ บุกไปเรื่อยๆ นี่แกะกล่องน่าจะรถไม่กี่เดือนครับ ดูท่าไปสำหรับ SM ส่วนฮิตาชินั้นไม่ต่ำกว่า 10 ปีพี่น้อง ฮิตาชินั้นใช้เครื่องยนต์ไดเรกนะครับ ส่วน kobelco ใช้คอมมอนเรล 4 สูบ ใช้ฮีโน่ครับ ฮิตาชิใช้ 6BG1 อีซูซุนะครับ Direct Injection พลังม้าก็อยู่ที่150พลังม้าครับนะ ส่วน kobelco นี่155ครับ SM จัดเต็มเหมือนกันครับ K7V ครับ น้ำหนักก็ เบียดเบียดกันครับไม่ต่างกันรถขุดระดับ200ฮิตาชิก็ใช้ปั๊มฮิตาชิ ปุ้งกีนั้นSM ใหญ่กว่าครับ เรื่อง bucket โอ้ ต้องดูจังหวะจะโคนครับเดี๋ยวจะโดนกัน JO5E TG ฮีโน่4สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ155แรงม้า ช่วงล่างไบแท็ก80 เซนเหมือนกัน roller 7ตัว แล้วก็ carrier 2ตัว สำหรับ SM อ๋อ ค่าตัวปัจจุบันนี่4 ล้านมีทอนนะครับ สำหรับ SM ฮิตาชิปัจจุบันก็เป็น 6G ครับ จาก1นะ มาเป็น6แล้ว รุ่นหนึ่งก็ถือว่า ใช้ดีครับฮิตาชิ ไฟฟ้าไม่เยอะ ปุงกีก็อยู่ประมาณ 0.8 นะ 0.81 นะ ที่ไม่ใหญ่ แต่ kobelco นั้น SM นี่ก็ 0.93 ลูกบาศก์เมตร วัดรอบเครื่องก็พอกันครับ 2,000 รอบต่อนาทีมาตรฐาน ฮิตาชิประกอบอินโดนีเซียครับ kobelco ประกอบที่เมืองไทย จังหวัดระยอง เห็นได้ว่า SM ไม่มีไฟท้ายครับ นั่นก็ขับโดยช่างแซม ช่างแซมหัวฉีดวสาน ซื้อลายเพิ่นซื้อเพจเพิ่น ลูกชายกำนันสิทธิ์จัดให้ครับ ฮิตาชิ โอเคใช้แต่ฮิตาชิ โอ้ ลอกคลองไม่แน่ใจว่ากี่กิโล บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กแล้วก็สามแฉก งานลอกคลองจะ ส่วนรถขุดในช่วงนี้น่าจะ เช่ามาหรือว่าจ้างครับนะ มาจ้างมารับจ้าง หน้าฝน kobelco SK200 รุ่น 10 SM จะมี Mark 10 นะครับหรือ Mark 10 นั่นแหละ ว่าเป็นรุ่น SM ส่วนฮิตาชิก็200-1 แล้วก็มี 6G ล่าสุด 6G 6G SE 5G 6G โอ้ โคเบโก้ก็ งานดินอ่อนๆนี้ยกให้เขาแล้วครับ ส่วนฮิตาชิก็ถือว่าสมบูรณ์ครับสมบูรณ์แบบ ถ้าเอามาเทียบนี่-1 200-1นี่ถือว่าคันนี้นี่ดูแลดีมาก ไม่มีโหลดครับทั้งคู่เลย ชั่วโมงบินน่าจะอยู่ประมาณ 13,000 ครับฮิตาชิ200-1ส่วน SM น่าจะอยู่หลักร้อยหรือเปล่าครับนะเพราะว่ายังสดมากเลย ฮิตาชิก็ เป็นรถขุดที่ ถ้ารถใหญ่ๆก็ ใช้กันเยอะครับงานเหมืองนะฮิตาชิ ไม่ว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่หรือว่าพุงกีเสย โซเวล พุงกีเสยนี่งานเหมืองใช้เยอะ kobelco กับภาคอีสานใช้กันเยอะครับนะ โอ้ ฮิตาชิเขียนว่า หจก.ส.บุรีรัมย์ก่อสร้าง <laughs> เฮ้ย ใส่ฟันปีศาจมาด้วยครับฮิตาชิ SM นี่ขับได้ ถือว่าเป็นมวยมากครับนะ สำหรับคนขับ ส่วนธุรกิจรถขุดก็ต้องดูนะพี่น้อง ศึกษาดูแลดีๆ ศึกษาดูดีๆ ว่าแต่ละคันนี่ <laughs> ค่อนข้างราคาสูงครับ นี่ผ่อนเสร็จน่าจะ 4 ล้านกว่าครับ ส่วนฮิตาชิก็ราคาก็รถขุดพอๆ กันครับนะ ปัจจุบันก็มีหลายค่ายเข้ามาในเมืองไทย หรือว่าจะจากญี่ปุ่น หรือว่าเจแปน หรือว่ายุโรปอเมริกา แล้วก็เกาหลี แล้วก็แดนแผ่นดินใหญ่ครับ เยอะ โอ้ เหมือนว่าฝนจะตกนั่นแหละ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 kobelco SK200 รุ่น 10 SM ปะทะกับ hitachi zx200-1 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ